เนี่ยเราพบ
ไปนอนอยู่
หมูป่านะฮะ มาขอกินข้าวกับยายนะฮะ ชื่อออดแอดนะครับ
ไปนอนอยู่ ยังบ่มีหยัง
ออดแอดขอข้าวยายกินแล้ว
ไม่มี ไป ไปนอน ตอนเย็นค่อยกิน
ยายบอกตอนเย็นๆ ค่อยกิน ออดแอดครับ แอดครับ
กลับคืน กลับคืนไปนอนอยู่เร็ว ไป ไป ไปนอนอยู่ รู้เรื่องหรือติ ไป ไปนอนอยู่พู้น ติง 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 ว่าบ่รู้เรื่อง ว่าบ่รู้เรื่อง ไปนอนอยู่
ยายอย่าตีผม เอาละ เกือบสูงเท่ารถเอลฟ์ครับผม <laughs> เนี่ย โอ้ย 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 หมูดื้อ หมูดื้อ เอ้า บ่ได้ดื้อวะ แอด แอดดื้อ แอด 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 ถ้าเราตีท้องมันจะนอนนะฮะ นี่ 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 มันจะนอนนะฮะ อุ้ย อุ้ย นี่มันชอบให้จับพุงมันนะฮะ แอด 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 ใครเห็นก็ว่าตาย ออดแอด โอ้ ตัวใหญ่มาก ไปละ ดูนะฮะ เจอในป่าคุณจะกล้าเดินหรือไม่ ออดแอดครับ แอดลุกเร็ว ถ้าเราไปลูบท้องมันก็จะหลับนะครับ อย่างนี้เลย ไม่ได้หลับอะ หลับ หลับหรือไม่หลับเนี่ย แอดครับ แอดครับ โอ้ กำลังฝันดีอะครับ อ๋อ กรนแล้วครับ กรนแล้ว แอดครับ หญ้าติดฟันนะครับ หลับ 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 ออดแอด ลุกเร็ว พี่อ้ำรีบปลุกผมจังเลยครับ ผมยังนอนไม่อิ่มเลย โอ้ย ผมยังนอนไม่อิ่มเลยครับ โอ้ย เปื้อนเนี่ย เปื้อนเนี่ย เปื้อน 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 แอดครับ ทำอะไรครับ เออ นอนเหรอ นอนเหรอ เออ ออดแอด กินนมเร็ว กินนมเร็ว กินนมปะ <laughs> กินนมอ่ะ กินนม กินนมหน่อยครับ ไม่เอา กินนมหน่อยครับ อะไรอะ กำลังนอนเลย